ขอปรี ขอปรี เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน วันนี้วันคริสต์มาสนี่นาเราก็เลยจัดบ้านเลย หาอะไรดูดีกว่าระหว่างเข้าห้องน้ำ เฮ้ย ได้ มีร้านเปิดใหม่นี่นา ลองไปดูดีกว่า เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ สวยมากเลย ไปลองดูดีกว่า นี่ฉันจัดบ้านสวยมากเลยนะ ออกรถกัน ยู ออกรถ เปิดมาแล้ว เดี๋ยวปิดประตูรถก่อนแล้วกันนะ ปิดแล้ว ไป ไปไหนนะ อ๋อ ไปร้านแฮมเบอร์เกอร์ของเรานั่นเอง ไปกันเลย ดีนะที่เราอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ นี่ไงแป๊บเดียวมาถึงเลย เดี๋ยวไปหาที่จอดก่อนแล้วกัน อุ๊ย มีซานต้าด้วย เดี๋ยวไปหาที่จอดก่อนนะ ชึบ จอดรถเสร็จแล้ว ไปดีกว่า พนักงานน่าจะไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวรอพนักงานก่อน ต้องหาพัสดุต้องหาของและรีบหารีบหา เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงลูกค้ามาเลย ไปดูดีกว่า อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ขอโทษนะคะที่ให้รอช้า ไม่เป็นไรค่ะ พอดีอ่ะ ฉันจะสั่งแฮมเบอร์เกอร์ที่หนึ่งค่ะ อ๋อค่ะ คุณลูกค้าไปรอ เชิญนั่งโต๊ะเลยได้ <laughs> เลยนะคะ ได้เลยค่ะ ต้องรีบทำให้คุณลูกค้าท่านนี้และ เป็นลูกค้าร้านแรกของเราเลย ต้องรีบทำแล้ว นี่ อุ๊ย เลอะเสื้อไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ใส่เลย ทำ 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 วิคุณลูกค้าสั่งเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอ ต้องรีบทำก่อน นี่ทำเฟรนช์ฟรายเลยอบเฟรนช์ฟรายกัน ชึบ มาทำแฮมเบอร์เกอร์ต่อ ต่อไปทำนี้ต่อเลย ได้มาแล้ว อุ๊ย ใครโทรมาหาน่ะ ใครโทรมาเนี่ย ไม่ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า เอาไปให้ลูกค้าดีกว่าว่าแต่ลูกค้านั่งโต๊ะไหนนะ อ๋อ นั่งโต๊ะนั้นไง ลูกค้าสงสัยลูกค้าน่าจะไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยววางไว้แค่ลูกค้าก่อนแล้วกันนะ นั่งใกล้น้ำซะด้วย วางให้ลูกค้าเสร็จแล้วไปดีกว่า ไปทำงานต่อแล้วกันนะ เดี๋ยว เอา candy ให้ลูกค้าด้วยดีกว่า กว่าจะหา candy เสร็จ นานเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย เผลอวางเอาไป เดี๋ยว รสชาติก็อร่อยไม่ต้องไม่แอบกินของลูกค้าสิ นี่ไงลูกค้ามาแล้ว เมื่อกี้เจอแม่ค้าพอดีเลย แม่ค้าให้ขนมด้วย แม่ค้าใจดีมากเลย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินแฮมเบอร์เกอร์บ้างดีกว่า อร่อยมากเลย ไหนดูโทรศัพท์ซิมีอะไรบ้าง โอ้โห สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ อร่อย กินหมดละ เดี๋ยวไปดูโค้กดีกว่า ได้โค้กมาแล้ว ไปกินโค้กแล้วกันนะ ไปคิดเงินดีกว่า คิดเงินค่ะ แม่ค้าหายไปเยอะจังเลยอ๋อคิดเงินใช่ไหมจ๊ะ กี่บาทคะ อ๋อ พอดีราคาประมาณ 150 บาทค่ะ นี่ค่ะเงิน ขอบคุณจ้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ ค่ะ กลับดีกว่าเราไปหาเที่ยวที่อื่นบ้างดีกว่า โอ้โห ฉันเที่ยวนานจังเลยเนี่ย ขนาดฉันกินแค่แป๊บเดียวนะเนี่ย แป๊บเดียวก็เช้าเนี่ย โอ้ฉันเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ไปลองหาเที่ยวที่อื่นดีกว่า ตรงหมู่บ้านเหมือนเขาน่าจะจัดงานอยู่มั้งนะ ไปดูดีกว่า โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นร้านอะไรไม่รู้ ลองไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า ชึบ ไปกันเลย อุ๊ย ฉันให้ใคร มาเข้ารถเนี่ย ไหน ไปกันเลย อุ๊ย ที่จอดรถนี่นา มา อันนี้ร้านอะไรเนี่ย ปิดเหรอ ร้านเปิดวันอาทิตย์กับวันเสาร์ อ๋อ ไหนอย่าไปจอดรถกันดีกว่า ไม่รู้ว่ารถจะพอไหมเนี่ย ชนไปแล้วหนึ่ง อุ๊ยทำไมหาที่จอดรถยากจังเลยอ่ะ อุ๊ยพอดีเป๊ะเลย อุ๊ยทำไมมันดูแบบ ฉันต้องเข้าใหม่แล้วเนี่ย โอเค ล็อกรถแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า อุ๊ยร้านเปิดพอดีเลย ห้ามอะไรล่ะจ๊ะ อุ๊ย เดี๋ยวบอกเขาก่อนแล้วกันนะว่าเอาอะไรก็ได้ เพราะว่าเราเห็นแคนดี้มีแค่หนึ่งอย่างเอง เราก็เลยบอกเขาว่าเอาอะไรก็ได้ อุ๊ยทางร้านเขาจัดดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเหรอ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน เมื่อยขาจังเลยทำไมไม่มีที่นั่งเลย นั่ง เมื่อยขาเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนั่งรอตรงไหนดี อ๋อเขาบอกว่าไปนั่งรอข้างนอกก็นึกว่าจะไม่มีที่นั่งซะแล้ว นั่งรอดีกว่า สวัสดีกว่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านของครีมของคุณครีมนั่นเอง อุ๊ยมาแล้ว ได้เลย ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนว่าจะร้านจะได้ปิดลงไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเคไลฟ์สดนี้น่าจะประมาณ1 ล้านวินะคะ3วินะคะ โอเค บ๊ายบายทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วคอสั้นอะไรก็ไม่รู้